ทุกคนหยุดก่อน ดูเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังเข้ามาทางพวกเรา หา คุณชายลี มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่ข้า กลัวมากที่สุดว่ามันจะเกิดขึ้น เจ้าพวกหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุกำลังรวมตัวกันขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้าของพวกเรา หา หนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเจ้าหนูพวกนี้มันไม่ชอบรวมตัวกันไม่ใช่หรืออย่างไร นี่ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป หากว่าเป็นหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุแล้วก็ คงจะไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้มากมายนักหรอก ต่อให้พวกมันนั้นจะรวมตัวกันก็ตาม ไอ้ที่ว่ารวมตัว มันจะสักกี่ตัวกันเชียว ไหนขอข้าส่องดูหน่อยก็แล้วกัน ไม่นะ นี่มัน มันมากเกินไปแล้ว ไม่ได้การละ พวกเจ้าจัดขบวนรบ เตรียมตั้งรับ ปกป้องนายน้อยเอาไว้ให้ได้หานเคลื่อนที่รอบล้อม นายน้อยเอาไว้ ถ้าหากว่าใครถูกโจมตี ให้ลดขนาดวงกลมลง ปกป้องนายน้อยเอาไว้ด้วยชีวิต ฮะ ไม่นะ พวกท่านทำอย่างนั้นไม่ได้ หลบหนีออกไปจากที่นี่ ให้โดยเร็ว ไม่ต้องสนใจข้า โถ่เว้ย ข้าเป็นถึงนายน้อยนะ ทำไมถึงไม่มีใคร ฟังคำสั่งข้ากันล่ะ <laughs> ช่างน่าประทับใจ กลุ่มทหารรับจ้างหน้าใหม่อย่างนั้นเหรอ มีความจงรักภักดีที่ดีเยี่ยมเสียจริง ท่านผู้บัญชาการ พวกข้านั้นจะเข้าต่อสู้ด้วยอีกแรง เอ่อหอ แม่นางทั้งสอง ดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ พวกเรานั้นสามารถมีชีวิตรอดออกไปได้ พวกเรากองกำลังทหารรับจ้างหน้าใหม่เป็นหนี้พวกท่านตลอดไป นี่ ท่านผู้บัญชาการอย่ากล่าวเช่นนั้นเลย ในเมื่อรู้จักกันแล้ว พวกท่านยังให้พวกข้าเข้าร่วมเดินทางไปด้วย การต่อสู้นั้นพวกข้าจะหลบหนีได้อย่างไรกันล่ะ นี่ ไม่จำเป็นต้องตั้งขบวนรบให้เป็นวงกลมขนาดใหญ่เช่นนั้นขนาดของวงให้เล็กลง และแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มนั้นให้ผลัดเปลี่ยนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าวงด้านนอกจะเสียท่าศัตรูให้วงด้านในคอยช่วยเหลือผลัดเปลี่ยนให้ทันท่วงที สหายทุกคนนั้นต้องคอยปกป้องและช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้านไว้ จนกว่าพวกฝูงหนูกลืนกินวิญญาณพวกนี้ไปจนหมดก็น่าจะเพียงพอ หาข้าเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณชายหลีพูดมานะ ผู้บัญชาการโจ รีบจัดตั้งขบวนรบตามนายน้อยหลีเถอะ นี่ช่างเป็น ความคิด ที่ยอดเยี่ยมเสียจริง เอาละพวกเจ้า ย่อขนาดของขบวนรบให้เล็กลง แล้วแบ่งขบวนออกเป็นสองกลุ่มขบวนรถม้าของนายน้อยอยู่ด้านใน จอมยุทธขั้นที่ห้าและสูงกว่านั้นอยู่วงด้านนอก ส่วนจอมยุทธที่อยู่ต่ำกว่าขั้นที่ห้าให้อยู่วงด้านใน และเฝ้าระวังความปลอดภัยของเหล่าสหายให้ดี เอ่อหอ ทำไมมันถึงได้ มากมายเช่นนี้ล่ะ เฮ้ย เตรียมขบวน ตั้งรับ รับทราบขอรับ ท่านผู้บัญชาการ ให้พวกมันได้รู้ถึงความแข็งแกร่งของกองกำลังทหารรับจ้างหน้าใหม่ รับทราบขอรับท่านผู้บัญชาการ ยืนหยัด ยืนหยัดไว้ ไม่นานปวนของเจ้าหนูวิญญาณพวกนี้ มันก็จะเคลื่อนผ่านพวกเราไปแล้ว ยืนหยัด ยืนหยัดขอรับ ย่าแล้วทำไมไอ้คนวางแผนมันไม่ออกมาสู้ด้วยเนี่ย มันสมองของกองทัพจะให้มาออกแนวหน้าได้อย่างไรกันล่ะ อย่าบ่นรีบสู้ต่อไป <laughs> ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม โอสถตัวใหม่ของท่านนี้ช่างยอดเยี่ยมเสียจริง ไม่เพียงแต่เจ้าหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุพวกนี้ รวมตัวกันโจมตีอย่างบ้าคลั่ง แต่ความแข็งแกร่งของมันนั้นก็เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย <laughs> มีกล้ามีกล้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าพี่ตู้นั้นได้หลอกล่อเจ้าหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุพวกนี้มารวมตัวกันได้อย่างมากมายยังไงล่ะถ้าไม่ใช่เช่นนั้นข้าก็คงไม่อาจที่จะใช้ภาพมายาได้สำเร็จหรอก เฮ้ย จะว่าไปก็น่าเสียดาย ถ้าหากว่ามีเวลามากกว่านี้แล้วก็ข้าน่าจะหาเพิ่มอีกสักหมื่นตัว เพื่อให้มั่นใจว่าไฮลินนั้นจะต้องตายที่นี่อย่างแน่นอน <laughs> นี่พี่ตู้ท่านน่ะกังวลมากเกินไปแล้ว เพียงแค่นี้ก็สามารถจัดการกับเจ้าพวกนั้นได้อย่างแน่นอนแล้วล่ะ ในตอนนี้นั้นพวกมันกำลังคิดว่าสามารถต้านทานเจ้าหนูพวกนี้ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกมันนั้นจะทราบถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของเจ้าพวกหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุพวกนี้ เมื่อถึงตอนนั้นจิตใจของพวกมันจะต้องจมดิ่งอยู่ในความสิ้นหวัง และไม่มีแม้แต่หลุมฝังศพ <laughs> นี่ ท่านพูดเช่นนั้นก็ไม่ถูก หลุมฝังศพอย่างนั้นเหรอ ก็คือในท้องของเจ้าหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุพวกนี้ยังไงล่ะ ท่านรองหัวหน้า ช่างจ้างคนมาได้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเสียจริง <laughs> ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิพี่ตู้ รับเงินมาแล้วก็ต้องทำงานให้เต็มที่ ท่านผู้บัญชาการ เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปสักที นี่ คุณชายลี มันใกล้จะจบลงแล้วใช่หรือไม่ เจ้าหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุพวกนี้กำลังจะเคลื่อนผ่านพวกเราไปจนหมดแล้วใช่หรือไม่กัน นั่นสินะ ข้าเองก็อยากคิดเช่นนั้น แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหนูกลืนกินวิญญาณห้าธาตุพวกนี้ จะมีเป้าหมายมาตั้งแต่แรกแล้วนะสิหอมีเป้าหมายมาตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอ?